สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้ก็จะพา FC นะครับ มาซ่อม มาเช็คบอร์ด ซัมซุงจอสูงนะ ตัวนี้เป็นรุ่นจอสูงนะครับ จอสูงมีสวิตช์ฝาถังด้วย อันนี้เป็นสวิตช์ฝาถังนะ ตัวนี้เป็นจอสูงนะครับ รุ่นนี้นะ เป็นซัมซุง มาจะทดสอบให้ดู ว่า ทดสอบยังไง ครับ ตัวนี้ก็ดู จอผมไปก่อน จอมีชุดสายไฟเสียบ อันนี้คือชุดสายไฟเสียบนะ เสียบเข้าตรงนี้ ก็จะมีชุดหลอดไฟ แทนมอเตอร์ ประมาณนี้เลย นะครับ ดูตามเราไปนะครับ ชุดหลอดไฟก็ทำหน้าที่เป็น มอเตอร์นะครับ เป็นเหมือนสวิตช์จริงเลยนะครับนะ สวิตช์จริงครับ ไฟก็เสียบมอเตอร์ เสียบสายมอเตอร์นะ เบาๆสักครู่ครับหลอดไฟก็ ดูผมไปก่อนนะครับ จักว่าไม่รู้นั่นนะตัวนี้จะน่า จะเป็น2วาล์วนะ ตัวนี้หลอดไฟเรา ต่อเข้าเรียบร้อย ต่อเข้าเรียบร้อยแล้วชุดหลอดไฟ มันก็จะมีสวิตช์อยู่ ตรงนี้เราก็จ้ำสายตรงเข้าเลย เฮ้ยจ้ำสายตรง นะเดี๋ยวสายตรงสวิตช์สายตรงมาเสียบ ตัวนี้เราก็จะมีสวิตช์ สายสวิตช์ เราก็ต่อตรงเข้าเลยนะครับ ต่อตรงเข้านี้เลย ฝั่งนี้ก็ได้จะได้ง่ายๆ อย่างนี้เลย สวิตช์ต่อตรงเข้า ครับ ต่อตรงเข้าแบบนี้เลยนะครับตัวนี้สวิตช์ ตัวนี้นะโอเคนะ นี้ เวลาเครื่องทำงานหลอดไฟมันจะติดนะครับปั่นซ้ายขวาหลอดไฟก็ติดน้ำเข้าหลอดไฟก็จะติด ตีน้ำทิ้งหลอดไฟก็จะติดนะครับ แล้วมันเหลืออยู่ flasher ยังไม่ได้เสียบนะนี่นะ flasher ยังไม่เสียบ ก็มาดูต่อ ตัวนี้เป็นชุด flasher แล้วก็จะใส่ flasher เข้าไป flasher ต้องเสียบด้วยนะฮะเพราะว่ามันต้องหา เวลาวงจรมันทำงานมันต้องหาถามหา flasher ก่อน นะครับแล้วก็ flasher ออกมา เสียบซ็อกเก็ต ไปก็ประมาณนี้นะครับเราก็ test ดูว่ามันเป็น สาเหตุมันเกิดจากอะไรลองดูว่าอาการมันเป็นอะไรนะ สักครู่นะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ ทำการเสียบไฟเข้าแล้วนะครับลองออนเครื่องดูนะ เอาตัวไหนมา ตัวนี้เราเสียบไฟเข้าแล้วนะครับ ลองออนเครื่องดู
ครับ
เห็นไหมครับ
โอ้ วงจรเจ้าไอซี่มันใหม่ไหม แกเบิ่งไอซี่ใหม่ตอนนี้กำลังเช็คอะไรอยู่ว่ามีอะไรบ่แต่ตามหาอะไรที่บ่พออยู่ครับ
ทดสอบก่อน
แต่ส่วนมากเบิ่งใน YouTube เนาะไอ้ว่าที่แต่เขาแปลงเอาเนี่ย
เห็นไหมครับเพื่อนๆ
ตอนนี้ผมเริ่มตามหาอะไรตัวนี้อยู่ไอซี
เกี่ยวกับ เครื่องของ
ไฟมันใหม่นะครับผม
อันนี้ไฟเข้าแล้วเห็นไหมครับ
มันช็อต
ตัวนี้น้ำเข้าแล้วนะครับ
มันมีห้อยไหมเลยครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เวลาเขาชาร์จเขาติดชาร์จแบบไหนครับมันคือใหม่เดี๋ยวสอบถามแต่ถอดออกมาแล้วครับผม
ก็อยู่ต้องหยุดนะครับ
บ่อรองนั่งพิงกับเก้าอี้นะคะพี่
ตอนนี้ก็ ทำการ
ใหม่ใหม่ว่าเบิ่งที่หนึ่งผม
ทดสอบก็ปิด
ถอดเลยผมอยู่ครับ
เอาเดินเครื่องก่อนนะครับ
พอดีหนูมา
ครับผม
โอเคนะครับ
พอดีหนูจะมาทำสัญญาค่ะหนูมาจากบริษัทซานิมาร์เก็ตติ้ง
ตัวนี้ก็วงจรมันทำงานได้อยู่นะครับ แล้วลองปั่นแห้งดู
ก็เลยอยากจะมารบกวนคุณพี่นะช่วยมาเป็นหนึ่งพรีเซนเตอร์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เจอขายยังขายยัง
หนูมาจากที่เป็นหมอรองนั่งพิงกับเก้าอี้ค่ะ
เห็นไหมครับตัวนี้วาล์วน้ำทิ้งทำงานแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมบ่สะดวกครับคุณพี่พอดีผมจะออกไปอันไปหาลูกอยู่
ตัวนี้วาล์ วน้ำทิ้งทำงานแล้ว
ผมอยู่
อีกสักครู่
ลูกเรียนมาสิอันนี้ครับผมมาเรียน
มอเตอร์มันจะ
ลองหาสะดวกเรื่องมาก
ทำการปั่นแห้งนะครับ
โบราณโบราณครับผม
มันจะหมุนไปฝั่งซ้ายก่อนนะครับ
ครับผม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 
มันก็จะหมุนไปฝั่งซ้ายก่อนเห็นไหมครับทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ มอเตอร์มันก็ทำงานแล้วเห็นไหมครับ ปั่นแห้งนะครับ เดน้ำทิ้ง
มาสาธิตขายของ
แล้วก็ปั่นแห้งนะครับ
สาธิตขายของนอกนางพิงตอนนี้กำลังเข้าบ้านอยู่ครับ
มันจะหมุนไปซ้าย ไปทางซ้ายกว่าเห็นไหมครับ แล้วก็หยุด โอเค ตัวนี้บอร์ดโอเคแล้วนะครับนะ บอร์ดปกติทุกอย่างนะครับ ซักได้ปั่นแห้งได้นะครับน้ำเข้า น้ำออกโอเคนะครับนะ ก็เช็คประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ติดตามตอนต่อไปนะครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ